ครับ สวัสดีครับ อ่า มื้อนี้ผมบ่าวป่องฟาร์มฮักเกษตร HD นะครับครับ มื้อนี้บ่ได้เข้าสวนนะครับ แต่ว่าพาพี่น้องมาหาเก็บดอกสังนะครับ หรือว่าหมากกระสังนะครับ อาหารตามท้องถิ่นของภาคอีสานเรานะครับ จะเป็นช่วงฤดูนี้เท่านั้นนะครับ ที่มีดอกสังนะครับ สามารถเอาไปประกอบอาหารเป็นซุปใส่ป่นใส่หยังจั่งซี้นะครับครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในรสชาติของอาหารแบบอีสานบ้านเรานะครับครับ ก็จะหากินได้ยากแหน่นะครับ เพราะว่ามันเป็นตามฤดูกาลแค่นั้นนะครับครับตัวนี้ครับ ครับก็เก็บได้ถุงหนึ่งนะครับครับตัวนี้ครับ กว่าสิได้นะครับก็เมื่อยเติบหนึ่งอยู่นะครับครับ เพราะว่าต้นสูงเลยนะครับครับ หรือว่าผู้ใดที่บ่ได้มาหาตามต้นหรือว่าตามทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้นะครับก็สามารถเข้าไปซื้อในตลาดได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีพ่อค้าแม่ค้าเอาไปขายนำตลาดต่างๆแล้วนะครับครับสำหรับดอกสังนะครับครับ ครับหมากสังนะครับ หรือว่ากระสังนะครับ ผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ทางภาคอีสานนะครับ โดยเฉพาะทางแถบจังหวัดอุบลเรานี่นะครับครับ อ่าเอาไว้ใส่กับ อ่าตำส้มตำนะครับ หรือว่าตำบักหุ่งนะครับ ช่วงนี้นะครับอ่าเป็นช่วงที่ว่ากำลังออกดอกนะครับ ดอกของกระสังนะครับก็หรือว่าหมากสังเนี่ยนะครับ สามารถเอาไปอ่าปรุงอาหารได้นะครับ โดยคนบ้านเรานะครับ ก็จะเอาไปต้มนะครับ แล้วก็ไปเอ่อเป็นซุปนะครับ หรือว่าป่นนะครับครับอ่าตอนนี้ผมมาอ่าต่อยนะครับก็ในหลายเติบนะครับ แต่ว่าพอไปต้มแล้วนะครับ มันก็จะยุบลงก็จะเหลือประมาณอ่าประมาณถ้วยนี้แหละครับ ประมาณนี้นะครับครับในส่วนของรสชาตินะครับของดอกกระสังนะครับ หรือว่าหมากสังเนี่ยนะครับ ก็จะออกรสชาติขมๆแหน่หน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าผู้ใดที่ชื่นชอบอาหารแบบอีสานบ้านเรานะครับ อันนี้ก็อ่าแซ่บกำลังดีเลยนะครับครับตัวนี้ครับสำหรับอ่าหน่วยที่เป็นหน่วยใหญ่แล้วนะครับ ก็สามารถเอาไปใส่อ่าต้มต่างๆได้นะครับบ่ว่าจะเป็นต้มปลาต้มกบนะครับ หรือว่าต้มไก่จั่งซี้นะครับ หรือว่าเอาไปใส่กับส้มตำเรานะครับ โอ้หลายอยู่ปลายๆพู้นนะครับ ดอกที่มันจะงามนะครับ ใช้เวลาต่อยพอสมควรนะครับตัวนี้ใช้แหนแบบจนเจ็บคอเลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างสูงนะครับต้นนี้ เป็นต้นที่ว่าแซ่บกว่าหมู่ในหมู่บ้านก็ว่าได้นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกมานะครับครับ เพิ่นก็พากันมาเก็บแต่ต้นนี้แหละครับ ส่วนใหญ่นะครับ รอบๆไอ้ที่ว่าต่ำๆนี่นะครับ แปลนแอ่งแทงเลยนะครับจะเหลือเฉพาะตัวสูงๆนะครับที่ มันเอาอย่างแน่นะครับครับใส่ไม้สาวสูงๆเลยนะครับ
ครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ารับชมคลิปนะครับ อ่าแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามเพื่อให้กำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับมานำเสนออีกนะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ